คืนเท่านั้นครับ มันก็กลายเป็นข่าวที่ถูกตีแผ่นำเสนอออกไปทั่วทั้งโลก จนทำให้เกิดการตระหนักนึกคิดใส่ใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะกับผู้คนในประเทศโซนยุโรปและอเมริกา เพราะสินค้าเสื้อผ้าแฟชั่น แบรนด์ชั้นนำชื่อดังคุ้นหูหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ก็ล้วนผลิตมาจากโรงงานในประเทศบังกลาเทศทั้งสิ้น จนกลายเป็นว่าประเด็นเหล่านี้ถูกขุดลึกลงไป และได้ทราบกันว่าเหตุการณ์ในรูปแบบลักษณะนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เพียงแค่ หก เดือน ก็มีโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าอีกแห่งหนึ่งเกิดไฟไหม้ทำให้มีการสูญเสียนับร้อยชีวิต แถมถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก แปด ปีนะครับในปี สองพันห้า ก็มีโรงงานเสื้อผ้าสูง เก้า ชั้นอีกแห่งหนึ่งถล่มล้มลงมา และมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกมากมายเช่นกันครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีความไม่ยุติธรรมอีกมากมาย ที่เกิดขึ้นกับพนักงานอุตสาหกรรมนี้ครับ โดยจากการประเมินได้ระบุไว้ว่ามีพนักงานบางคนได้รับเงินเดือนจริงๆ ต่ำกว่าที่เกณฑ์กำหนดมากถึง สามจุดแปดเท่า
진실 한 건 없 어.
แถมเขายังต้องทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่น
모 든 것 이
อยู่ในสภาวะการทำงานที่แออัดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
뭐였 지?
และยังมีวันหยุดให้เขาเพียงแค่ หนึ่ง วันต่อเดือน คือทุกวันที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นเลยครับ ปัจจัยมากมายเหล่านี้ส่งผลทำให้เกิดการรื้อระบบอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มในประเทศบังกลาเทศครั้งใหญ่ มีการจัดตั้งทีมตรวจสอบเฉพาะกิจ เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานมากกว่า สองพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศทันที ทำให้ทุกโรงงานนะครับจำเป็นจะต้องมีการซ่อมแซมปรับปรุงอาคาร ให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยทุกจุด รวมถึงเรื่องของการจ่ายเงินเดือน การทำงานล่วงเวลา วันหยุดก็ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดครบทุกข้อครับ และถ้าหากว่าโรงงานไหนไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถูกส่งรายชื่อไปให้บริษัทเสื้อผ้าแฟชั่น ในโซนยุโรปและอเมริกา ช่วยร่วมมือกันแบน ห้ามทำการซื้อขายกับบริษัทที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างเด็ดขาดครับ แถมนอกจากนั้นแล้วต่อมาในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบสาม หรือเป็นเวลาประมาณ ห้า เดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ องค์กร ไอ แอล โอ หรือองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ ก็ได้จัดประชุมครั้งใหญ่ขึ้น โดยมีจุดประสงค์ต้องการเจรจา ให้บริษัทค้าขายเสื้อผ้าแฟชั่น แบรนด์ชั้นนำทั่วทั้งโลก
여우가
มาช่วยกันระดมเงินทุนเพื่อบริจาค
무슨 나 쁜 마음 을 먹을 수 있 습니까?
ช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยเหตุการณ์รานาพลาซ่า จนในที่สุดก็สามารถระดมเงินทุนกันมาได้กว่า สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์ โดยเงินจำนวนทั้งหมดเหล่านี้นะครับจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยจำนวน สามพันหกร้อย ครัวเรือนด้วยกัน ซึ่งครั้งแรกที่ได้ฟังนะครับอาจจะมองว่ายอดเงินบริจาคช่วยเหลือมันมากมายมหาศาลก็จริง แต่เมื่อเอาจำนวนเงินมาหารต่อหัวดูจริงๆแล้วนะครับผู้ประสบภัยจะได้รับเงินเยียวยาครอบครัวละ เก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสน บาทเท่านั้นครับ ทำให้ครอบครัวของผู้เสียหายทุกคนก็มองเห็นตรงกันครับว่าเงินเยียวยาที่พวกเขาได้รับมันไม่คุ้มค่าเลยสักนิดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องพบเจอในชีวิตหลังจากนี้ครับ เพราะบางคนจะต้องสูญเสียอวัยวะทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ หรือหาเงินเลี้ยงดูชีวิตตัวเองได้เลยครับ หรือถ้าจะสะท้อนให้เห็นภาพนะครับก็คือบางคนจากที่เคยเป็นเสาหลักหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
자연의 형제 가 싸우러 왔 다.
ก็ต้องกลับกลายเป็นผู้พิการติดเตียงไม่มีรายได้ ต้องกลายเป็นคนที่ได้รับการดูแลจากคนในครอบครัวไปอีกตลอดชีวิต และเพียงแค่ปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายที่พวกเขาพบเจอ ยังไม่พอแค่นั้นครับ ยังมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต โรค พี ที เอส ดี เป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งที่ทำให้พวกเขากลาย
เด็กหนุ่มคนหนึ่ง กับสิบแปดบวกมาเกี่ยวข้องพี่แฮมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวสิบแปดบวกมากนักแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่พี่แฮมจะเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้อยู่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเรื่องราวที่พี่แฮมบอกไปว่าเขาช่วยป้องกันได้เนาะถ้าเกิดเราเรียนรู้เนี่ยผู้ใหญ่ก็จะช่วยแนะนำเราเราเองก็จะได้เรียนรู้ข้อคิดดีๆจากผู้ใหญ่ครับพี่แฮมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนถ้าทุกคนช่วยกันประคองกันเองนะครับในการรับฟังแล้วก็มาวิเคราะห์ครับว่าเราฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปทำไม เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาติดตามชมเรื่องราวเหล่านี้ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ต่างบิดาใช่ไหมครับคือแม่คนเดียวกันเป็นพี่ชายต่างบิดาที่ชื่อว่าเจสันแต่ว่าตัวเจสันเองเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในครอบครัวนี้ครับเจสันก็ไปอยู่กับคุณพ่อของเขาดังนั้นในครอบครัวนี้ก็เลยมีทั้งหมดสี่คนนะครับกลับมาที่ตัวแกรนกันบ้างต้องบอกว่าแกรนเองเนี่ยเขาค่อนข้างสนิทกับโคดี้คนที่เป็นพี่ชายเนี่ยมากๆเลยเนาะพี่ชายที่เป็นพ่อแม่เดียวกันนะสนิทแบบโหเรียกว่าตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋เลยครับแม้แต่การเลือกเรียนวิชาต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาก็เรียนเหมือนๆกันผลการเรียนก็ตอนแรกๆเนาะก็ใกล้เคียงกันตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยอะครับทั้งคู่ก็เลือกเรียนด้านพยาบาลเหมือนกันเลยที่มหาวิทยาลัยเซ็นทรัลฟลอริดาก็เรียนด้วยกันนะครับแม้ว่าจะเติบโตด้วยกันมาช่วงประถมมัธยมเนี่ยมีความที่แบบเออใกล้เคียงกันเนาะมีความคล้ายๆกันหมดแต่พอมาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วต้องบอกว่าผลการเรียนของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มที่จะแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆครับเรียกว่าไม่แตกต่างกันธรรมดานะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ตัวโคดี้ก่อนคนที่เป็นพี่เนี่ยปรากฏว่าพอโคดี้เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยู่ๆก็เหมือนเรียนเก่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาครับมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมยอดเยี่ยมในขณะที่แกรนเนี่ยเดิมทีก็แบบกลางๆนะพอๆกับโคดี้กลายเป็นว่าตกต่ำลงมาผลการเรียนของเขาต้องบอกว่าลูกผีลูกคนครับแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างหนักไม่ใช่ว่าเป็นคนขี้เกียจนะก็พยายามเรียนแต่เรียนยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลดีสุดท้ายก็เลย เรียนไม่จบเลยครับแกรนตัวคนที่เป็นน้องเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเรียนจบมาได้ อย่างไรก็ตามพอครบปีอะครับมหาลัยก็ต้องให้ออกมาเนาะแกรนก็พยายามไปหางานทำคือเขาก็มีความรู้ด้านพยาบาลอยู่บ้างเพื่อนๆแต่ว่าเขาไม่มีวุฒิเท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็ยังหางานได้ครับ งานเป็นตำแหน่งบุรุษพยาบาลนี่แหละ โดยตัวแกรนท์เองเนี่ยเขาไปสมัครที่โรงพยาบาลใหญ่ๆพอไม่มีวุฒิเนี่ยก็เป็นไงโรงพยาบาลก็ไม่รับ สุดท้ายเขาเลยยอมลดเงินเดือนครับ แล้วก็ไปเข้าสมัครงานกับเอ่อเหมือนหน่วยงานที่ชื่อว่า Advent Health แทน โดย Advent Health ที่ว่ามาเนี่ยเขาไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพื่อนๆแต่เป็นลักษณะเหมือนองค์กรการกุศลมากกว่า
ตำแหน่งบุรุษพยาบาลนี่แหละ
เป็นองค์กรที่ช่วยแบบผู้คนมาดูแลสุขภาพโดยไม่แสวงหาผลกำไร ดังนั้นแล้วแกรนก็เลยแบบไปทำงานกับองค์กรเหล่านี้ละกัน พยาบาลปกติได้เงินเดือนเท่านี้ เดี๋ยวฉันลดลงมาหน่อย ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีงานทำใช่ไหมครับ แกรนก็คิดอย่างนั้น ทุกอย่างมันก็เลยเป็นไปได้ด้วยดีครับ แกรนก็พอที่จะจุนเจือตัวเองได้เนาะ แม้ว่าเงินเล็กน้อยเขาก็ประหยัดอดออมครับ แล้วก็ใช้เงินของตัวเองไป จนกระทั่งในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นเนี่ยจู่ๆเพื่อนร่วมงานของแกรนเนี่ยก็ไปเจอขวดยาครับ แต่ขวดยานี้มันไม่ใช่ขวดยาธรรมดา มันเป็นขวดยาประเภทที่ควบคุมพิเศษครับเพื่อนๆ พูดง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาจ่ายยาประเภทนี้เองได้ หรือแม้แต่ครอบครองเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ไปเจอขวดยาแบบนี้ที่เป็นขวดเปล่านะครับแสดงว่าตัวยาถูกเอาไปใช้แล้วใช่ไหม
용맹한 전사로 살 며 한부모 노 릇까지 하는 건 힘 들지 만 나라 면 할 수 있.
และไม่ใช่แค่ขวดเดียว เจอทั้งหมดแปดขวดครับ
네 뒤에 뭐가 있...
แปด ขวดนี้เจออยู่ในห้องผู้ป่วยที่แกรนเนี่ยเป็นคนดูแล
이 할미가 갖고 온 모 르타 를 먹 어보고 싶은 사 람.
หมดเลยครับ ทั้ง แปด ขวดเลย พอเห็นแบบนี้โอ้โหเพื่อนร่วมงานก็รีบนำไปบอกกับหัวหน้างานใช่ไหมครับ แกรนก็ถูกเข้ามาสอบสวน แล้วก็เขาก็ทำผิดจริงๆ สุดท้ายแกรนก็เลยถูกพักงานทันทีครับ ก่อนที่หลังจากการสืบสวนมันได้รับการตัดสินมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าแกรนทำความผิดจริง สร้างความเสียหาย สร้างความเสื่อมเสียจริงๆ สุดท้ายทางองค์กร Advanced Health เนี่ยก็เลยไล่แกรนออกไปเลยครับ ตอนนั้นแกรนก็เลยรู้สึกแบบ ผิดหวัง เขารู้สึกเจ็บปวดมาก มันโดนไล่ออกอะครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่แบบว่ามาพูดจากันดีๆเนาะ แต่เป็นการแบบเชิญให้ออกไล่ออกไปเลย เขาก็เลยเริ่มเหมือนมีภาวะทางจิตใจที่ผิดปกติครับ แกรนเริ่มตกมาเป็นเหมือนอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง เขาเริ่มที่จะไม่กินข้าวครับ จนน้ำหนักตัวของแกรนตอนนั้นมันลดลงแบบเยอะมากๆ วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่นอนอยู่ที่บ้านครับ แล้วพอตอนกลางคืนก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็นั่งเล่นวิดีโอเกม ทำแบบนั้นครับ ทุกวันเหมือนคนหมดอาลัยตายอยากอะครับเพื่อนๆ ตัวโคดี้คนที่เป็นพี่บ้าง พี่เขาสนิทกับน้องอยู่แล้วใช่ไหม พี่ก็มาเห็นว่า เฮ้ย น้องเป็นแบบนี้แบบเป็นห่วง รู้สึกไม่สบายใจ อยากจะพยายามช่วยน้อง ช่วยยังไงก็ได้ให้น้องเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวา กลับมามีรายได้อีกครั้งหนึ่ง จะได้มีคุณค่าในตัวเอง โคดี้ก็สังเกตว่า เฮ้ย ยังไงแกรนเนี่ยก็ตื่นมากลางดึกมาเล่นเกมทุกวันอยู่แล้ว โคดี้ก็เลย อ่ะ คุยกับแกรนบอกน้องรักเอาอย่างนี้ไหมไหนๆน้องก็เล่นเกมทุกวันอยู่แล้วไปลอง stream เป็นเกมเมอร์เลยเพราะมีเกมเมอร์หลายๆคนที่แบบโอ้โหเล่นเกมออนไลน์จนสร้างเป็นอาชีพได้
อยากจะพยายามช่วยน้อง ช่วยยังไงก็ได้ให้น้องเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวากลับมามีรายได้อีกครั้ง
ยังไงเมืองไทยก็มีพี่เอก Heartrocker ใช่ไหมครับพี่เอกก็สร้างเป็นอาชีพร่ำรวยได้เหมือนกันดังนั้นโคดี้ก็เลยบอกแกรนเนี่ยลองไป stream บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Twitch ครับซึ่งมันก็เป็นแพลตฟอร์มเล่นเกมนะหลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วบอกว่าไปเป็นเกมเมอร์มืออาชีพไปเลย ไม่ใช่แค่แนะนำครับโคดี้เนี่ยเขายังบอกว่าเอางี้แล้วกัน พี่ให้เงินน้องไปด้วยเอาเงินไปตั้งต้นเลยนะอยากจะซื้อเกมอะไรอยากจะซื้อไอเทมในเกมเพราะว่าเล่นเกมเนี่ยอยากเก่งก็ต้อง <laughs> ก็ต้องเปย์ใช่ไหมครับต้องซื้อไอเทมโคดี้บอกเอาเงินพี่ไปเลยไปซื้อไอเทมเอาให้เมฟเมฟเลยลูกแล้วก็เล่นเกมให้มันเก่งๆแล้วก็สามารถที่จะกลายเป็นเกมเมอร์มืออาชีพให้ได้ อย่างไรก็ตามครับแกรนเนี่ยก็เอาเงินมาแล้วก็ลองมา stream เล่นเกมลงบนแพลตฟอร์ม Twitch ดู ปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับมีคนเป็นล้านเลยเนาะที่พยายามจะทำแบบนี้ดังนั้นแกรนเองก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรครับไม่ได้มีจุดขายอะไรเลยสุดท้ายก็ไม่รุ่งครับเพื่อนๆเขาแทบไม่มีผู้ติดตามเลยด้วยซ้ำ พอเล่นเกมไม่รุ่งเนี่ยสุดท้ายเขาก็ห่อเหี่ยวครับแกนก็กลับมาไม่มีไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกเริ่มที่จะเบื่อหน่ายในการเล่นเกมแกนก็มานั่งคิดว่าโอ้ยเล่นเกมเบื่อไม่มีใครมาตามเลยเล่นไปก็เท่านั้นสุดท้ายแกนก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน ไปดูหนังโป๊แกนบอกคลายเครียดครับไปดูหนังโป๊ดีกว่า แกนก็เริ่มดูหนังโป๊ครับเข้าตามเว็บไซต์ต่างๆซึ่งพี่แฮมก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้เนาะเพราะพี่แฮมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันดังนั้นแกรนก็เข้าไปดูครับไปดูหนังโป๊เรื่อยๆแล้วก็เริ่ม เด็กหนุ่มคนนึงครับเขาเกิด อยากให้ซินวี่ทำท่านู้นทำท่านี้ให้ดูได้เลยขอให้อยู่ในนาทีบนแพลตฟอร์ม Twitch ดูปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับมีคนเป็นล้านเลยเนาะที่พยายามจะทำแบบนี้ดังนั้นแกรนเองก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรครับไม่ได้มีจุดขายอะไรเลยสุดท้ายก็ไม่รุ่งครับเพื่อนๆเขาแทบไม่มีผู้ติดตามเลยด้วยซ้ำ พอเล่นเกมไม่